สวัสดีครับ พบกับรายการช่างนาฬิกาในตำนานนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับสปริงบาร์นะครับ สปริงบาร์เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ขนาดนะครับ คือความอ้วนมันนะ อันเนี้ย เป็นตัวที่ผอมสุดเขาเรียก 1.3 นะครับ ถ้าหนามาหน่อยนะครับเขาเรียก 1.5 นะครับ ถ้าหนาสุดเนี่ยถ้าแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็ประมาณ 1.8 ครับ มันก็มีหลายขนาดเห็นไหมครับ คือเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยครับ690 บาทเองนะครับ เพื่อนๆที่มีนาฬิกาหลายเรือนก็ซื้อไปใส่เองได้ครับ ผมแนะนำตัวนี้นะ ตัวหนา ตัวหนาเนี่ยดี ตัวหนาเนี่ยจะดีสุดเลยเห็นไหมครับ ก็มีถึง 25 มิลเลยครับ ตั้งแต่ 8 มิลถึง 25 มิลตัวเนี้ย 690 บาท มีเยอะเลยเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะครับ ก็จะบางมาหน่อย นะครับ สปริงตัวนี้ก็ใช้งานดีครับ ทนอยู่ครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็ตัวบางสุด ตัวพร้อมสุดนะครับสำหรับผู้หญิง นี่สปริงบาร์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ จะมีสปริงอยู่2ฝั่งนะครับ โอเค ต่อมานะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อกสาย คือเป็นข้อต่อสายนะครับ มัน ข้อต่อสายนาฬิกาที่แบบเป็นกิ๊บทั่วไปนะครับ มันจะเป็นกิ๊บอย่างนี้นะครับ มองเห็นกันไหมเอ่ยจะเป็นกิ๊บประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มี 0.8 นะครับ มี 0.9 นะขึ้นหน่อยมี 0.9 เนาะเห็นไหม ตัวนี้จะไม่ใช่สปริงนะ มันจะเป็นเหมือนกับปริ้นเป็นเหมือนกับเป็นกิฟต์อะครับเห็นไหม เป็นกิฟต์ล็อกคล้ายๆแหนบนะครับ ผมชอบเรียกมันว่าแหนบเพราะมันเหมือนแหนบ นะเขาเขียนกิฟต์ล็อกสาย อันนี้ก็หนาหน่อยนะครับ 1.0 นะครับนี่ ใครอยากซื้อไปทำเองก็จัดได้เลยครับ 690 บาทนะครับต่อ1กล่องนะครับนี่ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ร้านเราก็ขายทุกอย่างในจักรวาลก็ว่าได้ครับ เข้ามาดูที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ watch2we.net นะครับ ถ้าใครจะซื้อแยก ถ้าใครจะซื้อแยกก็ไลน์มาคุยกันโทรมาคุยกันครับ เดี๋ยวจะแบ่งขายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งขายให้ได้นะครับ ซื้อไม่กี่ตัวก็ไลน์มาคุยกัน เพราะว่าส่วนใหญ่จะขายยกกล่อง แต่ถ้าซื้อแยกเนี่ยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ ตกตัวหนึ่งก็ประมาณสัก50 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณตัวละ50 บาทนะครับนี่ ตัวละนะถ้าใครจะซื้อนะ แต่ไม่รวมค่าส่ง EMS นะ แต่ถ้ามาที่ร้านก็จะใส่ให้ตัวละ50 บาทจบเลยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ